สวัสดีครับ มาพบกับผมกฤตวัฒน์จันทร์วิเชียรแน่นอนครับ มาพบกับผมอย่างนี้ก็ต้องมีรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่มาให้ได้ชมกัน วันนี้ผมก็มากับ All New CB 1100 EX การดีไซน์นะครับ มาแบบเต็มๆเลยคลาสสิก จะเห็นได้จากชุดโครเมียมทั้งคันเลย ทั้งด้านหน้าเป็นบังโคลนแบบโครเมียม ก็เป็นเซ็ตโครเมียมเลยยันกรอบไมล์เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ บอกความเร็วข้างหนึ่งบอกวัดรอบข้างหนึ่งผลตรงกลางเนี่ยเป็น LCD มีบอกระดับเกียร์ว่าเกียร์ไหนมีทั้งหมด 6 เกียร์นะครับผม เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ Inline 4 4 สูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือที่ Honda เลือกใช้เครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ก็ต้องการโชว์ความเป็นคลาสสิกนะครับ จะมีทั้งครีบเครื่องครีบระบายความร้อนที่บอกถึงความคลาสสิกโดยชัดเจน แล้วเรื่องปัญหาความร้อนก็ไม่มีเลยนะครับ ที่ผมได้ไปขี่มาวันนี้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในเมืองนี่ผมสามารถใส่กางเกงขาสั้น ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยความร้อนไม่มีกระทบถึง ไม่ต้องกังวลเลย รวมถึงระบบคลัตช์ที่มี Assist Slipper Clutch เข้ามานะครับผมเป็นคลัตช์แบบไฮดรอลิก นิ่มมือนะครับ ถึงจะเป็นรถขนาด 1,100 ซีซีคลัตช์ไฮดรอลิกให้มานี่ไม่มีอาการแข็งสู้มือเลย แล้วก็มีความนุ่มนวลสูง ความสั่นสะท้าน หมดไปเลยไม่มีเลยครับ ไม่มีพบที่จะมาถึงแฮนด์เลย feeling โดยรวมของการขับขี่นะครับ เป็นรถ ขี่ง่ายนะครับผมเป็นท่านั่งสบายๆ อีกอย่างที่ผมประทับใจมากก็คือ Honda ได้ออกแบบถังน้ำมันใหม่นะครับ ไม่เหมือนตัว 2013 นะครับ เปลี่ยนเลย อาจจะเป็นทรงที่คุ้นตาขึ้น จะเหมือนทรงของในตระกูล CB 1300 Super 4 คือ shape เนี่ยจะมีให้ความโค้งเว้าตรงด้านขามากขึ้น ให้ความกระชับมากขึ้นนะครับ ไม่เหมือนตัวเดิม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถวางเท้าบนพื้นเนี่ยได้ง่ายกว่าเดิม สะดวกกว่าเดิมครับ ช่วงล่างนะครับ โช้คหน้าให้มาเป็นของโชว่านะครับ พร้อมเทคโนโลยีโชว่า Dual Bending Valve ให้ความนุ่มนวลสูงครับ ปรับตั้งได้ แต่ที่ให้มาเดิมๆนี่ผมว่าก็เพียงพอแล้วครับกับการใช้งาน ซับแรงสะเทือนของถนนได้เยี่ยมยอดมาก โช้คหลังเป็นโช้คหลังคู่นะครับ ให้มาเป็น ชุบโครเมียม ปรับความสูงต่ำของสปริงได้ใช้การได้ดีในระดับหนึ่งเลย ระบบเบรกนะครับ Honda ก็เช่นเดิมนะให้ระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสหลังเดี่ยวพร้อม ABS เป็นมาตรฐานมาเลยครับจากโรงงาน ให้การใช้งานตอบสนองได้ดีแต่ที่ผมได้ลองก็ยังไม่ถึงกับ ABS ทำงาน ABS ค่อนข้างจะไม่ sensitive นะครับ คือเป็นข้อดีของเขานะครับคือเราสามารถ control เบรกได้ดั่งใจถ้าเกิดเบรก ABS ที่ sensitive ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดการกระตุกผิดลายอะไรบ้างแต่ตัวนี้ให้ค่อนข้างนุ่มนวลครับเนียน Honda ให้ล้อซี่ลวดมาเข้ากับสไตล์เขาเป็นรถคลาสสิกครับผมล้อเป็นขนาด 18 นิ้วหน้าและหลังถามว่าเล็กไปไหมผมบอกได้เลยครับมันมีเหตุผลครับรถขนาด 260 กิโลกรัมเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างหนักแต่มันให้การ control ที่ง่ายก็เพราะยางไซส์นี้แหละครับผมยางที่มีขนาดพอดีที่วิศวกรออกแบบไว้แล้วว่าพอดีเนี่ยคุณสามารถเลี้ยวรถได้คล่องมากไม่ต่างจากรถเล็กๆเลย control ได้ง่ายมากคุณจะเลี้ยวลัดเลาะใช้งานได้ประจำวันนี่ไม่มีปัญหาเลยนี่แหละครับข้อดีของยางที่ให้มาเหมาะสมกับรูปแบบของรถ อัตราเร่งทำได้ดีนะครับผมเป็นรถที่ตอบสนองได้ดีในรอบต่ำๆเกียร์สูงเนี่ยผมใช้รอบต่ำๆเนี่ยก็สามารถขับขี่ได้ง่ายในเมืองอย่างเกียร์6เนี่ยใช้เพียง 3,000 รอบความเร็วก็ไปถึง 120 แล้วแล้วก็จากจุดนั้นน่ะเร่งแซงรถต่างๆก็เพียงแค่ขยับข้อมือครับรถดันออกไปด้วยกำลังที่มีอยู่เต็มเปี่ยม ความเร็วปลายที่ผมทำได้นะครับที่เกียร์ 5 นะครับในระยะ1ประมาณ 1 กิโลก็ไปถึง 196-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อตบเกียร์ 6 ขึ้นไปเนี่ยรอบมันก็จะทดให้ต่ำลงพอรอบต่ำลงก็คือ save รักษารอบเครื่องยนต์ทำให้การสึกหรอน้อยลงนะครับผมเชื่อว่าไกลกว่านี้ก็สามารถไหลไปที่ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบาย ช่วงล่างค่อนข้างจะแน่นนิ่งนะครับผมจากที่ผมลองสาดโค้งเร็วๆแรงๆนี่ช่วงล่างนี่ซับได้ดีเลยไม่มีการโยนย้วยไม่มีให้เห็นนะครับยางให้มาเป็น Dunlop Sport Max นะครับผม ให้การเกาะถนนที่มั่นใจได้เลยประสานกับช่วงล่างผมลองเข้าโค้งในหลายๆรูปแบบทั้งซ้ายและขวาครับความเร็วค่อนข้างสูงไม่มีอาการให้เหวอให้ตกใจหรือโยนเลยก็ไว้ใจได้เลยครับสำหรับยางเดิมที่ให้มานี้ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูง สำหรับเจ้า CB 1100EX นะครับเป็นรถคลาสสิกสไตล์ย้อนยุคเป็น naked กึ่งๆ naked หน่อยๆก็ผมมองว่าเหมาะกับคนทุกประเภททุกเพศทุกวัยใช้ได้หมดครับยิ่งถ้าคนสายนี้นะครับสายคลาสสิกนี่เป็นตัวเลือกที่น่าไปชมก่อนที่จะตัดสินใจอย่าลืมว่า Honda นะครับมีประวัติอันยาวนานโดยเฉพาะตระกูล CB นะครับยิ่งอยู่ยิ่งมีค่ารวมถึงศูนย์บริการนะครับที่มีพร้อมให้ได้เลือกใช้บริการกันทั่วทุกภาคเลย All New Honda CB 1100 มีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เป็น CB 1100 EX ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 549,000 บาท แล้วก็อีกตัวนะครับ CB 1100 RS เปิดราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ต่างกัน 10,000 บาทนะครับสำหรับตัว RS ก็จะมีชุดแต่งเพิ่มมาให้ ชอบตัวไหนก็ลองไปดูกัน สำหรับรายละเอียดทั้งหมดนั้นก็ติดตามได้ในนิตยสาร Motocross Moto BigBike ฉบับเดือนกรกฎาคม 2560 แล้วก็ทั้งในเว็บไซต์นะครับ www.motocrossmag.co.th รวมถึงแฟนเพจของเรา Motocross Magazine สำหรับเทปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าผมจะเอารถอะไรมาฝาก อีกนั้นก็ต้องติดตามครับผม สวัสดีครับ